แมวเอ๋ยแมวเหมียว เล่นอะไรกันโอ้เล่นอะไรกันพี่บุญทอง พี่บุญทองพาน้องๆเล่นเหรอ อะเล่นจับปลา เล่นก็มี นอนก็มี <laughs> อ่าน้อง น้อง สำริดเล่นหางพี่ก็ได้เนาะ เล่นหางพี่ก็ได้น้องทองน้อง เงินน้องสำริด เล่นกันพี่บุญทองพาน้องน้องเล่นดิ ทองพาน้องเล่นปลา เล่นจับปลาจับปลา ปลาตัวนี้สี ปลาตัวนี้สีขาวดำปลาอะไรเอ่ย ตัวที่ปลาอะไรมันไม่ดิ้นล่ะ มันไม่ดิ้น <laughs> เอาดิ้นละดิ้นละ ดิ้นละดิ้นละทำไมมันไม่ดิ้น ปลาตัวนี้ทำไมไม่ดิ้นนะเอาดิ้นแล้วดิ้นแล้ว อะไรกัน ใครมาอีกใครมาอีกใครมาเล่นด้วยกันเร็ว เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันพี่บุญนำพาพี่บุญทอง พาน้องๆสายบุญเล่นกัน บุญทองบุญนำพา บุญชิดบุญชัยบุญชอบบุญส่งบุญทวี เล่นกันอยู่ตรงนี้สนุกสุขกันดีที่ สนามเด็กเล่นพุทธสถานวัดโป่งชัย พี่บุญนำพาเป็นพี่เลี้ยงได้ดีนะเลี้ยงได้ ช่วยเหลือ ดูแลให้กำลังใจ น้องๆได้อย่างดีอ้าวพี่บุญพี่พรพรทองแดงพรทองแดงก็มาด้วย พรทองแดงก็มาเล่นร่วมกัน เล่นร่วมกันสุขสันต์สบายดี มาทางนี้สิมีทางนี้ใครเอ่ยใครนั่งอยู่ตรงนี้ พี่ พรขาว พี่พรขาวไม่เล่นกับน้องเหรอ พรขาว <laughs> ครับเหมียวใหญ่เขาก็อยู่ของเขาอีก ตามสไตล์หนึ่งเนาะ เหมียวเล็กก็จะเล่นกันตรงนี้ เหมียวใหญ่ก็อ้อนกับเหมียวใหญ่ เหมียวใหญ่อ้อนเหมียวใหญ่ เหมียวเล็กก็อ้อนเหมียวใหญ่ เล่นกันได้ทุกที่เล่นกันไปเล่นกันมาเล่นกันสนุกหรรษาตามภาษาแมวเหมียว ตามภาษาแมวเหมียวครับ หลวงปู่ก็นำภาพอันน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียว ในบรรยากาศต่างๆให้กับ ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับก็ขอ ฝากชีวิตน้องๆเหมียวทั้งหลายเหล่านี้ ไว้กับ เอฟ ซี ผู้มีเมตตาทุกคนทุกท่านด้วย ถ้าหากว่าท่าน ใด จะร่วมดูแลน้องๆเหมียวก็สามารถ สมทบเข้ากองทุนดูแลน้องๆแมวได้ ตามแต่ศรัทธาเนาะ ตามแต่ศรัทธา อีก ประมาณเดือนข้างหน้านี้ก็จะต้อง ทำวัคซีนบางเหมียวที่ ยังไม่ได้ทำเป็นเหมียวเล็ก แล้วก็ลำดับถัดไปก็ต้องทำหมัน ในโอกาสถัดไป เพราะว่า ครบกำหนดละตาม ตามอายุ ถ้าหากไม่ทำก็ จะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอ ทุกคนทุกท่านช่วยกันดูช่วยกันแชร์ช่วยกันติดตาม ถึงแม้ว่าไม่ได้ร่วมสมทบก็ขอให้ดูได้ชม แชร์ไปก็ยังดีได้เป็นสะพานบุญต่อๆไปขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้กับทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทั้งความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ